ฉันน่ะกำลังพยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขหรือแก้ตัวในสิ่งที่เคยทำผิด เคยทำไม่ดีกับเธอ เคยทำให้เธอรู้สึกเสียใจ แล้วก็การเดินทางที่เราเองเนี่ยมันอาจจะเดินทางไปด้วยกันไม่ได้ณตอนนี้ มีประเด็น มีปัญหา มีความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่เป็นเหมือนเดิม ฉันก็เลยอยากให้เธอรู้ว่า เออ ฉันก็เข้าใจนะว่าเธอเองก็อายุเยอะแล้ว แล้วเธอคิดว่ามันถึงวัยเหมาะแล้วที่ควรจะมีความรักดีๆ ซึ่งฉันเองก็อาจจะทำให้โอกาสที่เคยมีความรักดีๆเนี่ยมันหายไป ฉันรู้ว่าฉันเองก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไร ทำอะไรก็ไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยมีเหตุผล หรือว่าอาจจะยังมีความเป็นเด็ก เราอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของอายุด้วย มันทำให้เราเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกัน จริงๆฉันอยากเป็นแฟนกับเธอนะ หรือถ้าเราเป็นแฟนกันอยู่แล้วเรามีเหตุ ในมีเรื่องที่ทำให้เข้าใจผิดกัน ฉันเองก็ยังอยากปรับความเข้าใจกับเธอ เพราะฉันเชื่อว่าลึกๆแล้วเราคงจะเป็นเนื้อคู่หรือเป็นคนที่โชคชะตานำพามาให้เจอ เพียงแต่ตอนนี้เราต้องเปิดใจคุยกัน ฉันก็ยังหาจังหวะในการที่จะเปิดใจคุยกับเธอหรือรอให้เธอเปิดใจ เพราะว่าเธออาจจะรู้สึกไม่ดีหรือยังโกรธอยู่หรือยังเสียใจอยู่ ฉันก็อยากจะบอกเธอว่าฉันขอโทษนะ ฉันน่ะส่งเพลงรักให้เธอแต่งเพลงรักให้เธอหรือเล่นดนตรีเพลงรักให้เธอเนี่ยช่วงนี้คือหมายถึงเธอต้องการจะสื่อถึงเธอนะ เธอยังคงเป็นที่รักของฉันเสมอ ไม่ว่าวันนี้หรือตอนไหนจบเถอะปัญหาที่เราทะเลาะกันหรือเรามีเรื่องเข้าใจผิดกันกลับมาคืนดีกันกลับมาเคลียร์กันเถอะฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยและเธอท้อแท้กับความเป็นฉันแต่ฉันเองเนี่ยก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองฉันอยู่โดยที่ไม่มีเธออะไม่ได้หรอกเธอรู้ไหมว่าฉันคลั่งรักเธอมากขนาดไหนแม้จะไม่ค่อยมีเวลาก็ตามแต่เธอเก่งจังนะเธอดูเข้มแข็งเธอดูไม่รู้สึกอะไรหรือเธอดูไม่แสดงอะไรออกมาเลยทั้งที่ฉันเนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็นบ้าอยู่แล้วฉันน่ะก็เลยแบบทำได้แค่แอบมองเธอไปวันๆเพราะไม่รู้ว่าจะแก้สถานการณ์แบบไหนดี แค่เธอพูดว่าไม่รักหรือเธอทำเหมือนไม่รักก็ใจมันก็จะขาดแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าอย่าเป็นแบบนี้เลยฉันก็พยายามส่องดูเธอบ่อยๆว่ามันจะมีจังหวะไหนที่จะสามารถคืนดีหรือทำให้เราปรับความเข้าใจได้รู้ว่าเธออยากพักรู้ว่าเธอเหนื่อยแต่ว่ามันพัก นานเกินไปใจคอฉันก็ไม่ดีทั้งหมดอะฉันผิดเองทุกสิ่งทุกอย่างฉันยอมรับผิดแล้วก็หวังว่าเธอเองจะเปิดใจแล้วก็ให้โอกาสในการที่จะมาเคลียร์ปรับความเข้าใจกัน เรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะฉันยอมรับว่าฉันเป็นคนผิดเองยอมรับทั้งหมดเลยยอมรับแต่โดยดีแล้วก็หวังว่าเธอจะให้โอกาส นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ราศีเมษค่ะ เอ่อราศีกันนะคะขออีกหนึ่งใบ ราศีกรกฎค่ะ